คณะกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภา ประชุมทวิภาคีและเยือนต่างประเทศณราชอาณาจักรสวีเดน คณะกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภา นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษอลงกตวรกี ประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยกรรมาธิการและสมาชิกวุฒิสภา เดินทางไปประชุมทวิภาคี ณ กระทรวงการคลังแห่งราชอาณาจักรสวีเดน โดยมีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังให้การต้อนรับ และร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ ได้แก่ ภาพรวมกระบวนการงบประมาณระดับประเทศของสวีเดน กรอบนโยบายการคลังของสวีเดน กลไกในการจำกัดเพดานรายจ่ายของรัฐบาล และการสร้างความยั่งยืนทางการคลัง ระบบการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณ และการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อสนับสนุนระบบการจัดการงบประมาณของรัฐบาล ต่อมาคณะกรรมาธิการได้เดินทางไปยังสถานทูตไทยณกรุงสต็อกโฮล์ม ในการนี้นางอรุณรุ่งโพธิ์ทอง ฮัมฟรีย์ เอกอัครราชทูต ณ กรุงสต็อกโฮล์ม ได้ให้การต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษอลงกตวรกี ประธานคณะกรรมาธิการและคณะเดินทาง จากนั้นได้ร่วมประชุมเพื่อรับทราบข้อมูลและข้อคิดเห็นจากเอกอัครราชทูตไทย และเจ้าหน้าที่สถานทูตเกี่ยวกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ไทยสวีเดน ตลอดจนการติดตามการบริหารงบประมาณของสถานทูตไทย จากนั้นคณะกรรมาธิการเดินทางไปประชุมทวิภาคี ณ สภานโยบายการคลังแห่งราชอาณาจักรสวีเดน โดยมีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของสภาให้การต้อนรับและร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ ได้แก่ การวัดผลสัมฤทธิ์ของการใช้งบประมาณ การดำเนินงานของสภาในการติดตามและประเมินผล การดำเนินการด้านนโยบายการคลังของประเทศสวีเดน เพื่อรักษาความยั่งยืนและเสถียรภาพทางการคลัง การบริหารหนี้สาธารณะของสวีเดน กลไกที่ใช้ในการสื่อสารการคาดการณ์ผลกระทบของนโยบายการคลังสู่ประชาชนและผู้กำหนดนโยบาย งานวิจัยของสภาได้ถูกใช้ประโยชน์ในการกำหนดนโยบายและการบริหารการคลังของประเทศอย่างไร ภายหลังคณะกรรมาธิการได้เดินทางไปเยี่ยมชมอาคารรัฐสภาแห่งราชอาณาจักร และประชุมทวิภาคีร่วมกับคณะกรรมาธิการการคลังของรัฐสภาแห่งราชอาณาจักรสวีเดน โดยมีประธานคณะกรรมาธิการการคลัง กรรมาธิการ และสมาชิกรัฐสภาเข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ ได้แก่ คณะกรรมาธิการดำเนินการอย่างไร เพื่อให้เกิดวินัยทางการคลัง ความโปร่งใส และความสอดคล้องกับเป้าหมายนโยบายระยะยาว ซึ่งรวมถึงเป้าหมายการเกินดุลงบประมาณ และหลักประกันหนี้สินของสวีเดน รวมถึงสวีเดนใช้ตัวชี้วัดประสิทธิภาพ รายงานการตรวจสอบบัญชี และข้อมูลทางการเงินเพื่อติดตามการดำเนินการงบประมาณของกระทรวง และหน่วยงานต่างๆ อย่างไร คณะกรรมาธิการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล และข้อมูลเปิดเพื่อสนับสนุนบทบาทการกำกับดูแลในด้านความโปร่งใสของงบประมาณ และความรับผิดชอบต่อสาธารณะอย่างไร และคณะกรรมาธิการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารจัดการงบประมาณอย่างไร ทั้งนี้คณะกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภา จะได้นำข้อมูล ข้อเท็จจริง และข้อเสนอแนะ ที่ได้จากการประชุมทวิภาคี แลกเปลี่ยนความคิดเห็น มาประกอบการพิจารณาศึกษาตามที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายกำหนดไว้ภายใต้กรอบของฝ่ายนิติบัญญัติต่อไป
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ